มึงหลบขวาโยกซ้ายกู punchline dog ไอสัตว์มาพบโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะให้ทุกวัน with my dog. All the bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. อย่าเสือกมาอวดสร้อยทองเพราะนั้นมันทองเคถ้าอยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนานจะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนาฏศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกินคิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีบินไม่มีวิทย์ไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดีดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม่สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิ struggle ตลอดเวลาอย่าถามว่าว่างไหมมาขอ feat กูมี feat อยู่สองข้างจะเอาข้างไหน ของปลอมมันควรจะวางไว้ PWOD เราไม่มีทางใช้ Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill. Faker I know them so well เจ็บที่สุดที่เจอมา homie I'm so real มันลอยล่องฟ้า that's how I feel ลองมามองจ้องตา motherfucker I'm ill ill อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3วิคลิกแคลกแคลก bang ระวังจะ3วิแรปไม่สู้แคปแชทมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบ็กระวังจะ3วิถ้ามึงเป็นคนฟังเพลงกูจริงนะเว้ยมึงจะรู้ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แม้แต่นิดเดียว
36นะรอช่วยอยู่
เหลือ60กว่าเล่นเลยน้อง
เอาเลย
เล่นกับพี่ปะเล่นกับพี่
ไม่ได้เราเล่น
ตาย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 
พี่เป็นกอง
ข้างหลังเรือสอง
แต่น้ำเงินอยู่
โดนยัดแบบไม่ได้ต่อยเลยเฮีย
ยาว
กูเข้าใจ
ต่อยเยอะมากต่อยเยอะมากในวง
โดนสองโดนสอง
ได้ยาวได้ยาว
ตัดให้3-2นะ
มา2 2 1มาออก2 1มา
ไอ้เท้าจะตายเท้าจะตายตายเท้าตายลุมไปดิลุมไปลุมไป
ต่อยแมวอยู่
กูช่วยปล่อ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 ย
เอาให้ตี
พี่ไว้มาแล้วพี่
เอาไปเอาไปไปอยู่ไปอยู่
ตายตาย
พี่ไว้ออกได้ปะ
ตาย
ตรงนี้จะไปออกก่อน
โอ้ยอย่าต่อยกู
สวย